กรุงเทพมหานคร เสนอ
ฉันได้ออกไป และมี
ส่องกล้องมองกรุง กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ได้ร่วมกับประชาคมย่านเยาวราชจัดงานตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่องานตรุษจีนเยาวราชฉลองนักกษัตริย์มะเสง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้อนรับปีมงคลแห่งปัญญาระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ณ บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาและตลอดแนวถนนเยาวราชโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานทรงเปิดงานในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยในปีนี้มีการจัดกิจกรรมมากมายอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการที่เกี่ยวกับถนนเยาวราชการแสดงนาฏศิลป์จากทิเบตโดยรัฐบาลจีนได้มอบเป็นของขวัญพิเศษกับประเทศไทยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับจีนนอกจากนี้ยังมีการประดับโคมไฟนับพันดวงรวมถึงอาหารจีนทั้งคาวและหวานการแสดงคอนเสิร์ตและการแข่งขันเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยชิงถ้วยรางวัลกรุงเทพมหานครโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะปิดการจราจรตั้งแต่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาไปจนถึงแยกเฉลิมบุรีตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ เก้า จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงขอความร่วมมือประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางและเดินทางมาร่วมงานโดยใช้รถสาธารณะเพื่อความสะดวกในการเดินทางทั้งนี้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครได้เตรียมชุดปฏิบัติการประจำจุดเสี่ยงต่างๆและจัดชุดตรวจดูแลความปลอดภัยพร้อมขอความร่วมมือประชาชนเตรียมการป้องกันและหลีกเลี่ยงอันตรายจากการเกิดอัคคีภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วย
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ